ครับ สวัสดีครับ เอ้า ก็ แซะแท็กก่อนครับ แซะแท็ก แซะแท็กก่อน มันไม่แน่นเท่าไหร่ครับ เพราะมันเป็นลูกรังครับ ถ้าเป็นดินเหนียวเหนียวซวยเลย เอาไว้หน้ารถอ่ะ ไว้หน้าแมคโครอ่ะ
แกว่งไปแกว่งมา
เออ กลับโทหนึ่งครับ โอ้โหดีนะมันติดไม่เยอะเนาะ
ทำ
<laughs> เออ
รังก่อนแล้ว
เออเลยอะ แปลว่าคนขับในขยันจริงๆเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะเนาะ ดูจารบี แลบทุก นั่นเลย แปลว่าอัดจารบีอย่างจัดเลยอ่ะ
ทำงานไม่ทำงานไม่รู้อ่ะอัดไว้ก่อนเลย
อาดก่อนเลย สุดยอดมากเลยอ่ะ คือ เมื่อกี้ยังไม่หลวมเลยครับ ฟันใหม่ ปีกอะไรก็ เหมือนเดิมครับ กลับทีมงานโทหนึ่งครับ พอไปถึงก็ <laughs> เหนื่อยเหลาอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม <laughs> เหนื่อยเหลาอีกแล้วไปถึงเหนื่อยเหลาอีกแล้ว <laughs> ไปถึงก็ เหลาจัดการฉีดถูล้างจระบงจระบี อ๋อเนี่ยที่ว่า10 ล้อถอยชนตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนิดหน่อยครับไม่เป็นไร ถอดคอได้ นิดหน่อย นี่บ่อลูกรังอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ HK 200
สี
โกเบโก้ SK 200
เดี๋ยวปันนะพี่เดี๋ยว
<laughs> ครูเอกลัว ไม่นั่น
จับหงายท้องแล้ว
จับหงายท้องเคาะเคาะ เหมือนของเล่น โอ้แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม อันนี้ก็อาจจะล้อนำอาจจะแตกหรือเปล่า
โอ้ยจะดีนะเจอลูกรัง
เดี๋ยวใจตั้งใจใดกันก็เราก็จะทำการเอาขึ้นเทรลเลอร์ครับ
<laughs>
ครับไว้งั้นแหละไว้งั้นแหละเดี๋ยวค่อยปั่นเอา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คันนี้หมดที่พี่ชายกระโดดลงเทรลเลอร์วันนั้น
นี่แหละคันนี้แหละ เทรลเลอร์ไม่ได้ดึงเบรกมือ
ลงธรรมดาลงไม่จำ ไปโชว์ลงพิสดารอีกไหม
ไม่เอา ครั้งเดียวเกินครั้งเดียวก็พอแล้ว อย่าไปแสดงหลายรอบมันไม่ดี เราไม่ใช่เป็นสตันแมนนี่ ถ้าสตันแมนน่ะเขาแสดงหลายรอบได้อยู่
วางโทรศัพท์ไปจับเสียมหน่อยสิ
โอ้ยขนาดอยู่ทางนู่นก็ยังมีเสียงแทรกมาอยู่ทางนี้อีก มันไม่เยอะ ดูอ่ะ นิดเดียว แต่ถ้าดินเหนียวนี่ปันนี้เหลาวางจอบแล้ววันนี้วางเสียมแล้วนี่ มันเป็นดินลูกรังไงมันเลยง่าย
เดือนนึงอ่ะ
แอร์เย็นไหมเหรอหรือว่าเสีย
ใช้ได้อยู่
แอร์ยังเปิดเย็นเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้น ขับหมุนตั้งท่าเตรียมที่จะ ปั่นล้อเตรียมที่จะขึ้นเทรลเลอร์ครับ ยังเหมือนเดิมครับรถคันนี้คงจะจำกันได้เนาะ แต่ถ้าใครดูคลิป ผมจะรู้ว่ารถคันนี้เอามาจากไหน รถคันนี้ เอามา จากสุพรรณบุรีนะครับ เอามาจากสุพรรณแล้วเอามาลงอยู่ที่ บุรีรัมย์ แล้วก็ ส่งมาทางนี้ ขายมาทางนี้ครับขายมาทางนี้แล้วก็ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวอันนั่นก่อน ก็ แล้วก็มาอยู่โนนสุวรรณพอมาอยู่โนนสุวรรณแล้วก็ กลับไปโทนหนึ่งคืนฮะ ปัน แดดร้อนมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม